ผลงานเพลงเลือกเขาสะอ้ายนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะอีละมาบัดนี้พร้อมแล้วเนาะ เอาขอทางอีกรถปูสุนชัยสิออกนะครับเอาแป๊บหนึ่งครับ อ่ะโอเคเนาะอาจารย์เนาะอ่ะจบแบบที่ได้ฟังแท้ครับ กับผลงานเพลงนี้ครับสั่งซื้อเสียงครับ ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เด็กน้อยตาดำๆซ้ำไว้สิบหกปีครับพี่น้อง หอบฝันแบกความทุกข์หอบความสุข ลากกระเป๋าจากจังหวัดศรีสะเกษไปหานุ่มโจหลังเวที หอบฝันมาหลังห้านครับ
เด็กตา ดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่ พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพำเก็บบุตรหมอสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังงาน เหมือนฟ้าบันดาลพาไปเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอเสียงคนสิรวยนะครับ ว่าที่เศรษฐีคนใหม่งวดจะมานะครับดีใจหลายพี่น้อง ทุกๆคน
ลองในซอยกันลองเด้อค่ะเด้อ
ช่วยกันร้องครับเออ
หอบเอาความฝัน ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
อันนี้พี่สาวพี่สาวแม่ฮันนี่เนาะ โอ้ โอ้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับอันนี้พี่สาวแม่ฮันนี่จริง